สวัสดีค่ะอาจารย์ เอ่อชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ แล้วก็ชื่อ นางสาวศิริกัญญา แสนโตค่ะ แล้วก็เอ่อส่วนภูมิลำเนานะคะ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็เอ่อถ้าเป็นความคาดหวังของวิชานี้นะคะ ก็ในวิชานี้ก็อยากจะคาดหวังว่า เรียนได้เกรด A ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าขอพรจากฟ้าได้หนึ่งข้อนะคะ ก็ อยากจะขอ ให้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เพราะว่าอยากมีเงินเยอะค่ะ อืม แล้วก็จุดเด่นที่อยากจะบอกนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนยิ้มง่ายค่ะ เป็นคน เอ่อ เป็นคนใจดี เป็นคนอะไรก็ได้ง่ายๆ แบบว่า เอ่อ ยังไงก็ได้ค่ะ อืม สิ่งที่เราไม่ชอบ เออสิ่งที่ไม่ชอบ เออไม่ชอบสัตว์ สัตว์เลื้อยคลานค่ะ ไม่ชอบพวกแมงมุม ไม่ชอบงู ไม่ชอบจิ้งจก ไม่ชอบตุ๊กแกค่ะ ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราคิดผิด ก็อาจจะคิดว่าเอเลี่ยนมีจริง แต่ว่าจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ เอ่อ แล้วก็สิ่งที่เราคิดถูกนะคะ ก็คิดว่าตัวเองก็หน้าตาดีค่ะ อืมอยากให้ผู้สอนเป็นคนแบบไหน เอออยากให้อาจารย์ ใจดีแล้วก็อยากให้อาจารย์ เออให้งานน้อยๆค่ะในคาบแล้วก็อยากให้การบ้านน้อยๆด้วยค่ะ แล้วก็ อยากให้อาจารย์ให้เองง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ